แบบฝึกหัด 1.1 ก นะคะ ข้อที่ 1 จงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิกนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เซตของสระในภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น A E I O U นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เซตของจำนวนคู่บวกที่น้อยกว่า 10 นะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น 2 4 6 8 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 เซตของจำนวนเต็มบวกที่มี 2 หลักนะคะ ก็จะเขียนได้เป็น 10 11 12 นะคะ ไปจนถึง 99 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เซตของจำนวนเต็มที่มากกว่า 100 ก็จะเขียนได้เป็น 101 102 103 ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ เซตของจำนวนเต็มลบที่มากกว่าลบ100 นะคะ ก็จะเขียนได้เป็นลบ99 ลบ98 ลบ97 ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงลบ1นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 3 และน้อยกว่า 10 นะคะ ก็จะเขียนได้เป็นมากกว่า 3 ก็จะเป็น 4 5 6 7 8 9 แล้วก็น้อยกว่า 10 เนี่ยนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 ข้อนี้จะเป็นเซตว่างนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ เซตของจำนวนเต็มลบที่มากกว่า 5 นะคะ ข้อนี้ก็จะตอบเซตว่างนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ เซตของจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วได้ 196 นะคะจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้ 196 ก็จะมีลบ14 กับ 14 นะคะ ต่อไปข้อที่ 10 นะคะ เซตของชื่อจังหวัดในประเทศไทยที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะชอช้างนะคะ ก็จะเขียนแทนด้วย เซตของชลบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ ชุมพร เชียงใหม่ เชียงรายนะคะ